กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงมีโอกาสดีเนาะครับผมที่ได้ไปติดตามตัวเลขกับพระอาจารย์เตี้ย พระอาจารย์เตี้ยอยู่ทั้งผู้หัวโลนว่าสั่นได้ยินจากช่องบ่าวแอมเพิ่นว่าอู้ยให้เลขแม่นได้ครับท่านผู้ชม ให้มาแล้วประมาณ สองสาม งวด เขาทุกงวดว่าสั่นงวดนี้ก็เป็นอีกงวดหนึ่งครับที่พระอาจารย์เตี้ยเพิ่นปล่อยตัวเลขมาให้ช่องบ่าวแอมพอเที่ยงก็เลยถือว่าโอกาสดีเนาะบ่าวแอมเพิ่นกำลังสิโทรหาพระอาจารย์เตี้ยพอเที่ยงก็เลยต้อง ไปติดตามตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องได้ยินข่าวว่าได้มาจากกุมารดำ กุมารดำเป็น อัน ลูกของพระอาจารย์เตี้ยเพิ่นเลี้ยงไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นได้มาจากผู้หัวโลนว่าสันจะมากระซิบบอก ไปครับท่านผู้ชม พอเที่ยงเองก็ยังพอได้หูจักเรื่องเล่าปานใดครับผมเฮาไปติดตามไปฟังเบิ่งชัดๆจากปาก พระอาจารย์เตี้ยโดยบ่าวแอมเพิ่นสิโทรหาพระอาจารย์เตี้ยเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปฟังเบิ่งนำกันว่าพระอาจารย์เตี้ยจะปล่อยเลขเด็ดๆโตใดแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผม
กราบนมัสการครับพระอาจารย์เตี้ยกราบนมัสการครับ
อาขอเจริญพร
โอ้ยเนาะครับเนาะ
กราบนมัสการครับผม
มากันหลายช่องเลยครับพระอาจารย์มื้อนี้ครับ
เออเออเอาเอาเอา
ครับ อ่าบ่าวแอมเราทงพ่อเทืองสตาร์ดา channel ครับผมหลักกา
เออ
ทองมีสามดาวกอยบานหน้าตุกตุก channel ครับผม
เอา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 เจริญพรทุกคนเด้
ญาติญาติ สาสาธุสาธุ
อ
สาธุสาธุครับ
สาธุครับ อัน เอฟ ซี ชาวบ้านเพิ่นจะฮู้ว่ากุมารดำมาบอกเลข มีการเปลี่ยนแปลงบ่น้อหรือ พระอาจารย์นี่นั่งสมาธิบ่ครับ
บ่ บ่บ่เพิ่นเพิ่นบ่เปลี่ยนแปลงเพิ่น อันนี้เพิ่นให้เน้นเอาโตอันนี้นั่นล่ะหนึ่งศูนย์เจ็ดกับอันสองศูนย์ ศูนย์สองนั่นน่ะ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
เออ
โอ้
พระอาจารย์ผมเพิ่งเพิ่งมาฟังใหม่ครับผมผมอยากหูจักว่าหนึ่งศูนย์เจ็ดได้มาจะใสครับผม
เอาโอ้ยลูกชายมันมาบอก
ครับผมบอกสู่ เอฟซีช่องสตาร์ดา
เออ
channel ฟังนะครับผม
เออลูกชาย เขาเจ้ามาบอกเขาเจ้า
ลูกชายเป็น
อยากให้กลับวัดเร็วๆเขาเจ้าว่าเป็นหยังคือบ่กลับวัดจักเทื่อเขาเจ้าว่า
อันลูกชายพระอาจารย์เตี้ยนี่คือ กุมารทองหรือว่ากุมารดำครับพ่อเทือง
โอ้ย เออกุมารดำหมอหมอเสือนกุมารดำ
ครับ
อืมลูกชายพระ
ครับ
เออ
อาจารย์นี่สิมีอยู่สอง สอง เดือนจังไหนล่ะ
กุมาร
<laughs> สององค์บ่ครับผมหรือสองตัวบ่
บ่ตัวเดียวนั่นล่ะแต่ หมอหมอหังนำอยู่ตลอดเอาโลด
โอ้พระอาจารย์นี่สิมีกุมารดำนี่ติดตัวตลอดแม่นบ่ครับ
เขาเจ้าสิไปนำตลอด คือไปกับตลอด
อืม ครับ
เพราะว่าไป คือเขาเจ้าปกปักรักษาครูบาอาจารย์นี่ล่ะปกปักรักษาหลวงปู่นี่ล่ะ
ครับ
ครับผม
ครับผม
เออ
กุมารดำนี่ก็คือ กุมารพระอาจารย์เพิ่นเลี้ยงไว้ครับตอนนี้เฝ้าวัดอยู่ภูหัวโลนครับอยากให้พระอาจารย์เตี้ยกลับวัดได้เร็วก็เลยพัดได้เลขตัวนี้มาได้ทำพุ่นบ่ครับพระอาจารย์กุมารดำนี่
อืม ฮะ
กุมารดำนี่เอาเลขมาแต่ทำภูหัวโลนพุ่นบ่ครับมาบอกเป็นตัวเลขชุดนี่ครับ
เออ เออเขาเจ้าเอามาแต่พุ่นล่ะเพราะว่า
โอ้ครับครับ
เขาเจ้าก็เที่ยวไปเที่ยวมา
ครับผม
เห็นไหมบางทีหมอกับมา มองได้เขาว่าได้หมอกับเขาว่าได้คือว่า
ครับอันพระพระ
คือ
ครับ
คือว่ากันที่ว่าอาตมาอยู่นี่หมอกับเขาว่าได้
โอ้เขาในวัดบ่ได้เป็นหยังครับคือเขาบ่ได้
เพราะว่า เอ้าหมู่อาตมาเพิ่นก็เป็นเกจิใหญ่เนาะ
โอ้ยสาธุสาธุเจจิคือกันเนาะครับเนาะ
เออเพิ่นก็เป็นเกจิใหญ่เพิ่นเป็นเพิ่นออกเหรียญออกหยังเนาะเพิ่นเป็นเจ้าคณะอำเภอ
ครับ
เพิ่นพาดังเพิ่นหมอกับเขาบ่ได้เพราะว่าเพิ่นถือฤาษีคือกัน
โอ
อ้
คืรับครับแบบว่ามีมีของกันไว้เข้าวัดบ่ได้เนาะ
ม
เออภูมิวัดเพิ่นบ่ให้เขาเพราะว่ามันบ่แม่นอันนี้ก็เลยหมอเขาบ่ได้
ครับ โอ้ ครับ
เวลาเพิ่นจะมาหาเพิ่นจะมาบอกพระอาจารย์นี่เพิ่นจะมาในแบบไหนครับผมท่าน
อาตมาบ่อันนี้ได้มีแต่นั่งเด้มีแต่นั่งเอาได้บ่แม่นว่าฝันเด้
โอ้พระอาจารย์ พระอาจารย์นั่งเอาวันสะครับ
เออนั่ง
สื่อสารการทั้งนั่งสมาธิ
เวลาเขานั่งกลางคืนจังซี่นั่งแบบฮอดแจ้งจังซี่นะนั่งมันเขาสิมากระซิบบอกในหูเฮาดอก
โอ้ครับผม
ครับ
เออถ้าถ้าเฮาบ่ต้องการจังซี่เฮาก็บ่บอกเขาว่าบ่งวดนี้บ่เอาเด้อบอกเขาเขาก็บ่ให้
โอ้ครับครับ
ครับ
เขาสิบ่มายุ่งเฮา
ครับเอาบอกจะเริ่มแรกให้ผมฟังหน่อยครับผมว่าเพิ่นมามาในในบอกพระอาจารย์ว่าจังไดแน่ครับผม
โอ้ยมาในนิมิตนั่นล่ะ
ครับ
อาตมาเฮ็ดบ่เป็นดอกกันหวยอันนี้หยังก็เขาเอิ้นหวยอันกิ้งหวยหยังนั่นแหละอาตมากิ้งบ่เป็นนำเขา
ครับ
เพราะว่าอาตมาบ่เคยกิ้งบ่บ่เคยอันนี้นำหมู่เพิ่นดอก
ครับ
ถ้าแม่นถ้าบ่ได้ทางนิมิตก็เฮ็ดแนวอื่นบ่เป็นดอก
อ๋อครับเพิ่น
หนึ่งที่สิเฮ็ดเป็นก็หนึ่งในนิมิตสองคือเฮ็ดกันขันน้ำมนต์
สามก็นั่งสมาธิเนาะครับเนาะ
เออ
ครับผมพระอาจารย์เตี้ยเดินทางฮอดไสล่ะครับตอนนี้ครับ
ยังบ่ทันได้เดินทางเลย
โอ้ยังอยู่จังหวัดยังก็มุกคือเก่าบ่ครับ
เออ มุกอยู่มุกอยู่อยู่ลำมูอยู่
โอ
อื้
ครับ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 
ม
เพิ่นสิขึ้นไปเล่นน้ำเพิ่นว่าเพิ่นจะไปพร้อมกันเลยเพิ่นว่า
อืม
ครับโอ้
สิขึ้นไปวัดน้ำเลยสิขึ้นไปเมืองที่อันเฮ็ดพาใหญ่เพิ่นว่า
โอ้สาธุสาธุสิสร้างพระใหญ่เนาะพระอาจารย์เนาะ
เออ เออ
ครับครับครับโอ้
เพิ่นสิขึ้นไปเมืองพระอันหม่องสร้างพระใหญ่
ครับ
เพิ่นให้พอส่งไปส่งเมืองแล้วเพิ่นให้หมดกัน พอส่งพอหยังอันขึ้นไปอันนี้เมืองแล้ว
ไปส่งเบิ่งสถานที่เรียบร้อย
ไปอัน เออว่า สิเฮ็ดได้บ่
ครับ
พอดีพอส่งขึ้นไปเพิ่นก็ว่า ได้เพิ่นลงมาเพิ่นมาว่าบอกว่าเฮ็ดได้เพราะว่าเพิ่น อันนี้ เฮ็ดให้ อันนี้อยู่อยู่เพ่งนั้น
ครับ อัน
เพราะว่ามันหมอเพิ่นว่า
โอ้มันเหมาะเนาะครับเนาะพระอาจารย์เตี้ยครับอันเพิ่นไปส่งเบิ่งเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นอิหยังแหน่ครับเว้าสู่อัน
โอ้ยเพิ่น
ชาวบ้านฟังหน่อยครับ
เพิ่นไปเห็นนั่น เรือสำเภาทองคำเพิ่นว่า
โอ้ครับครับครับ
ห่วยคือจังอาตมาบ่ได้บอกนะว่ามีเรือทองคำอยู่
โอ้ครับครับ
เจ้าคือหูว่า
โอ้ครับครับครับ
เพราะว่าอาตมาก็บ่ใครเชื่อเรื่องร่างทรงร่างสิ่งว่าใดนะพวก
โอ้
แต่ว่าความเป็นจริง
ข้าเจ้า
แต่ว่าความเป็นจริงพระอาจารย์เคยเห็นอยู่แม่นบ่ครับเรือทองคำนี่
เห็นเห็น
อืม
ครับ
เพราะว่าครูบาอาจารย์อาตมาก็เคยบอกอยู่ว่ามันเป็นลานดิน
ครับ
ของของที่จะตั้งวัดนี่มันเป็นลานดิน
ครับ โอ้ ครับครับ
และ แบบว่าแต่ก่อนเพิ่นว่าเพิ่นมานั่งอยู่นี่ เจ็ดมือแปดมือโอ้ยเรือ สำเภาทองคำขึ้นมาจนเพิ่นได้โหนเพิ่นว่า
ครับ
ห่วยอ่ะมันแม่นบ่อันหลวงปู่เลยถามเพิ่นมันแม่นบ่หลวงปู่ แต่ละมือแต่ละเว้นผมคือบ่เห็นเห็นแต่อันแสงวิลอยข้ามหัวผมไปไปไว้อยู่ แต่ละคืน
โอ้ครับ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 
เวลาลงไปสวดมนต์จังซี่ก็
ถามตัวเลข
ฟันแสงไฟฟ้า
เดี๋ยวเรา
แนมขึ้นมาจนโยมว่ามีคนขึ้นไปหา ปู่แล้วคน แสงไฟเต็มเลยว่าซั่น
ครับ
ก็ขึ้นมาบ่มีไผ โยมเจ้าเขาเงินถือว่าห่วย
อืม
ที่ยังอ่าหลวงตามันคือบ่มีไผขึ้นมาคือจังหูเพิ่นแสงไฟฟ้าว่าจากแล้วว่ะ
ครับ โอ้พระอาจารย์เห็น
มันต้องวิ่ง
พระอาจารย์เห็นโดนละแม่นบ่ครับผมนี่
โอ้ย เห็นโดนแล้วผมบ่แม่นว่าเห็นโดนดอกเห็นแบบว่าเห็นตลอดน่ะนะ
ครับผม
ผู้คนศีลก็ได้ ผู้คนศีลแล้วก็ เวลาอาตมาลงสวดบ้านลงไปสวดในบ้านจังซี่แนมขึ้นมานี่พักกลางเว้น โยมเขาโอ้พุ่นพุ่นอันหลวงตามีโยมขึ้นมาหาหลวงตาได้พุ่นเขา กันดังไฟไปถ่ายแล้วพุ่นโอ้ เพราะว่าวัดอาตมานั่นบ่ได้ใส่ไฟฟ้า
ครับผม
บ่ได้ใส่ โซลาร์เซลล์บ่ได้ใส่อิหยังมีแต่เทียนอย่างเดียวไต่
ครับ
ครับผมสุดท้ายแล้วครับพระอาจารย์อันบอกให้ฟังอีกนะครับตัวเลขของกุมารดำเพิ่นบอกตัวไหนก็ครับผม
เออมันบอกว่าอันนี้ให้ให้เน้นเรา หนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วก็สองเออศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์เจ็ดกับศูนย์สองแม่นบ่ครับ
เออเน้นเรา
ครับผม โอ้ย
เพราะว่า
ครับสาธุสาธุครับ
นี่ละมันบอกแค่นี้ละแต่ห่างตู้หกตู้นะครับตัดเอาแต่ตู้ท้ายมัน
ครับ
อ
หกืตัวนี่ก็คือหนึ่งห้าห้า
ม
หนึ่งเจ็ดหกเนาะพระอาจารย์เนาะ
เออตัดเอาตัวท้ายมันก็ได้
ครับผม
อืมครับผม
สิมักไปได้ก็เสือโลด
ครับโอ้ยสาธุสาธุสาธุครับพระอาจารย์
ครับโอ้ย ครับผม
เพราะว่า หลวงตาก็ไม่อยากให้หลายเพราะว่าให้เน้นเอาแค่ หนึ่งศูนย์เจ็ดกับ ศูนย์สองเท่านั้นละ
ครับผมครับ
อ้าว มีอย่างอีกบ่
ครับบ่มีหยังล่ะครับพระอาจารย์บ่มีหยังล่ะครับหลวง
โอ้ ยสาธุ
เออ
ปู่
สาธุครับ
ขอให้หลวงปู่เดินทางปลอดภัยเด้อครับ
เอา เออเอาเอาเอาเจริญพร
ครับ
ครับ
ให้
กราบลาคร
สาธุสา
ปลดหนี้ปลดสิน
ับ
ธุครับผม
กันได้เด้ อให้มีเงิน เก็บมีเงินค้ำกันหลายๆ
สาธุสาธุสาธุ
เออ
ครับกราบลาครับพระอาจารย์
ครับกราบลาครับผมสาธุสาธุ
เอาเอาเจริญพ ร
คร
สาธุครับ
ับ
ของ
หลายๆ
ครับ
กุมารดำเนาะครับที่ว่าไอ้พระอาจารย์เตี้ย เพิ่นเคยให้มาผ่านช่องอันบ่าวแอมเลาะทงครับผมเขาเต็มเต็มเลยครับแต่งวดนี้เพิ่นว่ากุมารดำมามาบอกครับผมกุมารดำมาบอกเพิ่นจะเน้นให้เป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดกับศูนย์สองเนาะตามจริงนั่นตัวเลขมันจะมีหลายชุดกว่านี้แต่พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าบ่ต้องเอาหลายดอกว่าสันเน้นเลยหนึ่งศูนย์เจ็ดกับศูนย์สองหรือว่าหนึ่งเจ็ดหกนี่ก็ให้ตัดเป็นเจ็ดหกจังซี่นะครับท่านผู้ชมตัวรองมันเนาะ ตามที่พระอาจารย์เตี้ยเพิ่นบอกมาเนาะครับผมเนาะอันพอเที่ยงกาถือว่าเป็นบุญวาสนาครับผมที่ได้มา ติดตามพระอาจารย์เตี้ย เอาตัวเลขไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องนะครับผมเนาะเป็นกุมารดำว่าสันเป็นกุมารดำเนาะที่เพิ่นมาบอกพระอาจารย์เตี้ยก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเด้อครับท่านผู้ชมพอเที่ยงก็มาติดตามให้พี่ให้น้องเป็นคลิปแรกครั้งแรกครับผมที่ติดตามตัวเลขกับพระอาจารย์เตี้ยเนาะครับผมเนาะหูข่าวจากบ่าวแอมลอทงก็เลยฝ่าวติดตามไปฝากพี่ฝากน้องครับผมเพิ่นเน้นให้หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดกับศูนย์สองเพิ่นว่า แต่ว่าหนึ่งเจ็ดหกนี่ให้เป็นตัวร่องเฮาตัดกันตัดก็ตัดเล่นเป็นเจ็ดหกหกเจ็ดพระอาจารย์เพิ่นว่าจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองเบิ่งครับผมเนาะอ่ะพอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางล่ะครับผมไปมาก็ลองพิจารณาเบิ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด ศูนย์สองครับผมหนึ่งเจ็ดหก กับสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ไอสตาร์ channel นะครับผมเนาะท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับผมเนาะไม่ว่าจะคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีตลอดปีตลอดไป คลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ